Logo Maker Plus หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเครื่องมือแต่งภาพบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมภัยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการทำ logo ง่ายๆนะครับ บนโปรแกรม Logo Maker Plus นะครับ บนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับสอนวิดีโอนะครับมากมายหลายซีรีส์เลยนะครับ โอเค ก็เปิดนะครับ Play Store ทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งจากนั้นก็กดเปิดได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลยนะฮะ จากนั้นสังเกตทางด้านขวามือด้านล่างกด Later ไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูนะครับที่เป็นแถบสีส้มตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็จะมี logo อันแรก อันต่อมาก็คือใส่ข้อความนะฮะ ต่อมาก็คือการใส่รูปภาพ แล้วก็เปลี่ยน background นะเนี่ยเป็น background นะ อ่า นะจ๊ะ โอเค คร่าวๆตามนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ save นั่นเองนะฮะ save ก็สามารถ save แบบ draft ไว้นะครับ ไว้แก้ไข หรือจะ เจ พี จี ก็ได้หรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ตามนี้เลย มาลองใส่ logo กันดูนะครับ ก็กดที่ logo อันแรกเลยนะฮะ ก็จะมี logo เยอะมากเลยนะฮะ ก็ไปลองเลือกกันดูนะจ๊ะ รูปไหนดี อ่ะ รูปนี้แล้วกัน รูปนกนะฮะ นะ โอเค ก็ครับเลือกมาก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ นกสีเขียวแล้วกันนะ โอเค จากนั้นกดใส่ข้อความได้นะครับ ตรงนี้กด add text นะฮะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะ เนี่ยมาทำไอคอนนะครับทำ logo ของเราได้นะ มิเนว่านะอ่า นะจ๊ะไว้เลยนะครับ กด add เข้าไปครับ จากนั้นก็สามารถขยายได้นะครับ ตรงนี้เลยนะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับ โอ้สวยงามมากมายเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะครับ กดที่ text ตรงนี้สามารถเลือกขนาดไซส์ได้นั่นเองนะ ใส่ตัวหนาก็ได้ ตัวเอียงก็ได้นะครับ นะ นะเยอะแยะเลยนะ สามารถกดบวกฟอนต์ก็ได้นะครับ ตามนี้เลยก็ไปลองเล่นกันดูนะ Custom นะครับ สามารถ add font ก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนใส่สีนะครับ สังเกตด้านซ้ายมือบนสุดของจอนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีจานสีอยู่ กดเข้ามานะครับ ตรงเนี้ยจะสามารถเลือกสีได้นั่นเองนะครับ นะจ๊ะ นะ เลือกดูนะฮะ ไม่ยาก ต่อมานะครับ ตรงนี้ add รูปก็สามารถเพิ่มรูปได้นั่นเองนะ add picture ในโปรไฟล์ของเครื่องเรานะฮะ ก็ดูไม่ยากเนอะอืม นะจ๊ะ นะครับ ถ้าเราเวลาเราจะแก้ไขข้อความนะครับ เราก็กดที่ข้อความ ถ้าจะเปลี่ยน logo กดที่ logo สามารถเลือกนะครับ พื้นผิวก็ได้นะ เนี่ย นะ ปรับได้นะครับ หลายสีก็ได้นั่นเองนะ นะครับ เนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ข้างบนนะครับก็สามารถเลือกเฉดสีก็ได้นะ ตามนี้เลยนะ เนี่ยปรับแถบได้นั่นเองนะครับ เนี่ยเยอะเออ <laughs> ไปลองเล่นกันดูนะ ถ้ากดถูกใจก็กดถูกใจไปนะครับ เราสามารถนะ หมุนได้นะนะดูหมุนได้นะ หมุนได้นะครับ เนี่ยหลากหลายดีไหมล่ะ เออ เอียงก็ได้นะ กลับด้านก็ได้นะ เนี่ยครับทำ logo ต่างมุมนิดนึงก็ไม่เหมือนแล้ว <laughs> นะ เออ นะ ดูกลายเป็นค้างคาวไปแล้ว นกที่ไหนวะเนี่ย โอเค มาเซฟกันดีกว่านะครับ ก็กดที่ขวามือสุดเลยที่เป็นรูปแผ่นดิสนะฮะ จากนั้นก็กดเซฟนะครับ ดาวน์โหลดตรงเนี้ยกดมันเป็นปุ่มเขาเขียนคำว่าดาวน์โหลด เจ พี จี กดเข้าไปนะ ก็จะมีข้อความนะครับขึ้นมาเป็น pop-up นะครับ แล้วก็กดนะครับปุ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพก็จะเซฟมาแล้วก็จะมีโฆษณา ให้เรากดปิดโฆษณาทางขวามือบนได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูที่แกลเลอรี่นั่นเอง โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สร้าง logo ง่ายๆนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ